สวัสดีครับพบกับช่องตองแปดนะครับวันนี้ ก็ยังอยู่ที่ภารกิจนะครับปลูกมันนะครับปลูกมันประจำปีนะครับก็งานใกล้จะหมดแล้วนะบาง ก็เขาเริ่มปลูกกันหมดแล้วครับงอกแล้วนะครับอันนี้มาปลูกอีกอำเภอหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นมันยกร่องนะครับมันยกร่อง มันยกร่องนะครับ ปลูก แปด แปดหนึ่งนะครับแปดหนึ่งหัวหัวสีชมพูนะครับที่มี คาดคาดหัวสีชมพูนะครับไม่ใช่แปดหนึ่งสายเดี่ยวไม่ใช่พันธุ์ดั้งเดิมครับ เป็นแปดหนึ่งหัวสีชมพูนะครับคือค่อนข้างจะเหนียวนะครับสายพันธุ์นี้ครับสายพันธุ์แปดหนึ่งเออ แปดแปดหนึ่งตัวนี้นั่นค่อนข้างเหนียวนะครับนี่แหละครับนี่ครับ นี่แหละครับก็คือ อผมจะมาบอกวิธีนะ วิธีการยกร่องระยะการยกร่องนะนะครับเป็นมันยกร่องนะครับ ใช้ระยะห่างก็คือ ระยะห่างของร่องนะครับระยะห่างของร่องนี่ครับเมตรสิบนะครับเมตรสิบ ใช้ คูโบต้านะครับอีส้มนะครับอีส้มสี่สิบเจ็ดแรงนะครับยกนะครับ ก็ใช้ผานสามนะครับเอา ลูกกิ้งด้านหน้าออกนะครับก็ใช้ผานสามยกนะครับ นะครับผมจะพาไปดูนะ ก็คือแถวนี้เขาไม่นิยมใช้ รถไถใหญ่นะครับรถไถฟอร์ดเขาไม่นิยมยกนะครับเขาใช้อีส้มนะครับ คูโบต้านะครับคูโบต้าอีส้มคูโบต้า แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปด ห้า เอส พี นะครับสี่สิบเจ็ดแรงนะครับยกนะครับนี่ครับ ครับใช้คูโบต้านะครับสี่สิบเจ็ดแรงนะครับยกเลยนะครับใช้พันสามแล้วก็เอาถอด ตัวกิ้งด้านหน้าออกนะครับยก ระยะร่องนะครับจะอยู่ที่ เมตรสิบนะครับ หนึ่งเมตรสิบเซนติเมตรนะครับส่วนการปลูกนั้น ก็จะอยู่ที่เจ็ดสิบนะครับเจ็ดสิบ ก็คือหนึ่งเก้ากว่าๆนะครับของคนที่เสียบหรือว่าคนที่ปลูกนะครับ ก็คือ การยกร่องนะครับการยกร่องก็มี สิ่งที่ที่ที่ดีนะครับสิ่งที่ดีดีคือหนึ่งนะครับ ทำให้มัน ไม่เน่านะครับมันไม่เน่าถ้าเกิดในกรณีที่น้ำ ที่ฝนฝนฝนดีนะครับในกรณีที่ฝนดีหรือว่า ดินพื้นที่พื้นไร่ที่มันต่ำนะครับก็จะทำให้น้ำขัง การยกร่องนี่ก็จะทำให้น้ำไหลตามร่องไหลได้สะดวกนะครับก็คือน้ำไหลผ่านได้ดีนะครับ แล้วก็โอกาสของการ เกิดหัวนะครับ มันก็ยกร่องนะครับ แปลงนี้ยังไม่เคยยกร่องนะปีที่แล้วหลายปีแล้วครับนะไม่เคยยกเพิ่งจะมายกปีนี้ ก็คือมันที่พื้นไร่ที่ไม่เคยยกร่องนะ พอมายกร่องแล้วมันก็คล้ายๆกับการพลิกดินนะหรือว่าการคล้ายๆการระเบิดดินนะครับ ก็จะทำให้ดินร่วนซุยแล้วครับ แล้วก็การแทงหัวแทงราก การขยายหัวของ เอ่อ พันธุ์มันก็จะจะดีจะดีกว่ากว่าที่ เอ่อจะดีกว่าที่ไม่ไม่ไม่ยกร่องนะนะครับนี่ครับ ส่วนอีกอย่างก็คือ เอ่อ คนปลูกนะจะปลูกได้ไวนะครับอันนี้เขามาปลูกสามสิบกว่าไร่นะ ฝั่งโน้นสิบแปดไร่นะครับสิบแปดไร่ สามโมงสามโมงครึ่งนะครับเสร็จแล้วครับเดี๋ยวจะมาต่อฝั่งนี้ตอนนี้เขายังยกไม่ทันนะ สองแปลงนี้สามสิบสามสิบไร่นะครับ ก็คือ อยากจะบอกนะครับเคล็ดลับในการยกร่องนะครับก็คือ เอ่อ ไม่จำเป็นต้องใช้รถไถฟอร์ดนะครับไม่จำเป็นต้องรถไถใหญ่นะครับก็คือถ้าเรามีอีส้มนะครับใช้แค่สี่สิบเจ็ดแรงนะครับ สี่สิบเจ็ดแรงก็สามารถยกได้นะครับ ครับครับ นะครับ การยกร่องนี่ก็ ดีนะครับดีดีก็คือ หัวมันปีที่แล้ว เจ้านี้ เน่านะครับเน่าแล้วก็หัวค่อนข้างเล็กเพราะว่าไม่ยกร่องครับดินก็ค่อนข้างแน่นนะครับ ดินแน่นนะครับดินแน่นแล้วก็ ก็คือไม่ได้ระเบิดดินเนาะก็เลยปีนี้ยก ยกเพราะว่าสังเกตมาแล้วนะครับสังเกตมาตลอดนะครับเพราะว่าคลุกคลีอยู่กับการปลูกมันการถอนมันการ ทำไร่มันสำปะหลังนะครับ ว่า แปลงไหนนะครับแปลงไหนที่ยังไม่เคยยกร่องนะครับ ลองเปลี่ยนมาเป็นยกร่องนะครับหรือว่าระเบิดดินสักครั้งหนึ่งนะครับ รับรองครับปีต่อมานี่หัวใหญ่ครับหัวใหญ่ครับหัวใหญ่มากและไม่เน่านะครับนะครับปัจจัยของการเน่ามันก็มีมันมีหลาย หลายปัจจัยนะ แต่วิธีการแก้มันก็มีอย่าง สามวิธีนะที่ ในอำเภอผมนะเขาใช้กันนะก็มีวิธีแรกก็คือการหว่านปูนขาวนะครับปูนขาวนะการหว่านปูนขาวก่อนก่อนไถนะครับ แล้วก็วิธีที่สองก็คือการยกร่องครับส่วนวิธีที่สามก็คือการเปลี่ยนเปลี่ยนรวงปลูกนะครับจากเคย จากเคย จากทิศจากเคยปลูกอีกรวงหนึ่งเราก็จะเปลี่ยนปลูกอีกรวงหนึ่งนะครับนะนี่แหละก็ส่วนใหญ่ก็จะมีวิธี ง่ายๆนะครับสามวิธีที่เขานิยมใช้กันครับแต่แปลงนี้ปีที่แล้ว หัวเล็กครับแล้วก็เน่านะก็เลย ยกร่องครับยกร่อง นะครับ ส่วนการยกร่องนั้นมันก็ มันอาจจะ ต้องเปลืองค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับแต่ว่าเมื่อ ปริมาณนะครับปริมาณของหัวมันหรือว่าคุณภาพของหัวมันมันก็ จะดีจะดีกว่านะครับจะดีกว่า ครับดีกว่าที่เราไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับ นะครับก็อย่างที่บอกนะครับผิดเป็นครูผิดเป็นครูครับผิดเป็นครูเรียนรู้เอาเองนะครับ นี่แหละครับก็จะพามาดูวิธีการ ไถนะครับไถนะครับ คูโบต้านะครับคูโบต้าอนันตพันธ์นะครับ สี่สิบเจ็ดแรงครับยกร่องได้สวยมากนะครับ สวยบางคนอยู่ก็อยู่ที่ อ่าอยู่ที่ฝีมือด้วยนะครับ อยู่ที่ฝีมือของคนคนคนขับด้วยนะ แล้วก็อยู่ที่ ลักษณะของ พื้นไร่ด้วยนะ ว่า เออมันจะเป็นลักษณะไหนครับแต่ที่ผม แปลงที่กำลังยกนี้มันเป็นเออค่อนข้างจะเป็น ตัว L นะครับ ตัว L ตัว L นะครับ ถ้าจับเชือกนี่ เสี้ยวนะครับรับรองเสี้ยวนะครับ หมายถึงว่ามันจะไม่เต็มแถวนะ มันจะเหลือเศษนะครับ ปีที่แล้วมาปลูกนะโอ้โหจับอย่างยากนะยากมากนะครับ แต่ปีนี้ครับดูการยกร่องของเขานะ ตรงเป๊ะเลยครับนะ นี่ครับ นี่ครับ ก็ ส่วนใหญ่นะครับ นิยมใช้นี่แหละครับ ใช้อีส้มนี่ครับคูโบต้าของส่วนใหญ่นะของจะเป็นของอนันตพันธ์นะครับ ส่วนส่วนมากเลยนะครับ ส่วนมากนะ เป็นของอนันตพันธ์นะครับ ก็จะใช้อยู่ที่สี่สิบเจ็ดแรงนะครับ ยกได้สบายครับ ดินนี่ร่วนซุยครับเห็นไหมครับ แถวนี้ตรงพ่อบันจับวางแล้วเห็นไหมครับนะ แถวนี้พ่อบัน เอาไม้บรรทัดวัดเลยนะครับนะก็อยู่ที่ฝีมือนะครับ อยู่ที่ฝีมือแล้วก็อยู่ที่การตั้งฐานด้วยนะครับ เดี๋ยวว่างๆนะว่างๆผมจะถ่ายทำวิธีการตั้งฐาน ลงให้ดูอีกครั้งนะครับสำหรับมือใหม่นะสำหรับมือใหม่ สำหรับคนที่ ไถประจำหรือว่ายกร่องประจำนะครับหรือว่ามีรถไถเป็นของตัวเองแล้วนะครับ ก็ เข้ามา แสดงความคิดเห็นได้นะครับ แสดงความคิดเห็นได้นะ เพราะอย่างผมก็ ก็อย่างที่บอกนะเคยคลุกคลีอยู่กับการปลูกการถอนการไถนะครับ แต่ว่ายังยังครับยังไม่เคยขึ้น ยังไม่เคยขึ้นไถนะครับ ยังไม่เคยขึ้นไถนะครับเพราะว่า งานเยอะนะครับ งานเยอะนะครับ ส่วนก็คือต้องเป็น บุคคลที่มีฝีมือจริงๆนะครับฝีมือแล้วก็ประสบการณ์นะครับสำหรับการไถไถนาไถไร่นะครับ การแข่งขันมันเยอะครับนะการแข่งขันมันเยอะ เพราะว่า ถ้าไถดีฝีมือดีนะครับ งานเยอะครับนะ ราคาก็ ปกตินะครับไถไร่ละสองร้อยห้าสิบนะครับ ยกร่องอีกสองร้อยห้าสิบนะครับ ก็อย่างที่บอกนะมันอาจจะ เอ่อมันอาจจะสิ้นเปลืองนะครับ อาจจะเปลืองงบประมาณเพิ่มขึ้นอีกแต่ว่า ประกันนะครับ ประกัน ผลงานที่ออกมามันจะดีนะครับ คือปริมาณของหัวมันนะครับ ขนาดของหัวมันนะครับ แล้วก็การเสียบปลูกก็จะง่ายนะครับ ก็คือ เมื่อยกร่องได้สวย ยกร่องเอ่อได้สูงนะครับ ก็จะทำให้การปักลงไปของต้นมันนะครับ หรือว่าคนปลูกนะครับ มันจะทำให้ ปักเอ่อเสียบลงไปได้ดีนะครับ ไม่ล้มนะครับ ไม่ล้มแตกต่างกับการจับเชือกนะครับ การจับเชือกนี่ ไถดีแค่ไหนมันก็จะมี เขาเรียกว่าร่องน้ำนะเพราะเราต้องตัดร่องน้ำตรงกลางหรือไม่ว่าขอบขอบนะเขาเรียกหัวคะแนนนะครับ ตรงหัวคะแนนกับตรงร่องน้ำนี่ รับรองครับไม่มีเสียบได้นะครับ ก็ต้องเสียเวลา เอ่อเสียเวลาของคนปลูกนะครับ เสียเวลาของเจ้าของไร่นะครับเพราะว่าต้องกลับมาตั้งอีกนะกว่าจะได้ตั้งนะเกิดฝนยังไม่มาก็ตั้งไม่ได้ก็ต้องรอฝนมาครับ ก็ต้องใช้เวลานานนะครับทำให้ มันเกิดได้ช้ากว่าเพื่อนๆในไร่ที่เสียบดีนะครับ นี่แหละครับนะก็อยากจะ ฝากไว้ครับกับ มันยกร่องนะครับ มันยกร่อง ใครที่ลอง ใครที่ มันเน่านะมันเน่าบ่อยหรือว่า เออมันมันล้มเยอะนะครับเวลาปลูกไปแล้วที่ยังไม่เคยยกร่องก็ลอง หันมา ยกร่องนะครับยกร่องนะครับ อาจจะสิ้นเปลืองสักนิดนึงแต่รับรองผลผลิต มันจะได้มากเป็นทวีคูณนะครับนะแล้วก็ผลดีก็เยอะกว่านะครับอย่างที่บอกนะครับ ปลูกง่ายนะครับต้นมันก็เสียบง่ายไม่ล้มนะครับ และอีกอย่างก็คือ การขยายหัวนะครับค่อนข้างจะดีทีเดียวเลยนะครับนะ ว่าปีนี้ในเขตอำเภอบ้านผมนี่ก็ เน้นยกร่องกันอย่างเดียวเลยนะครับนะ เพราะว่า ก็อย่างที่บอกนะครับถ้าเกิดฝน ดีนะครับถ้าฝนฝนดีปลายปีนะครับเกิดฝนดีปลายปีโอกาสเน่านะครับถ้าไม่ยกร่องโอกาสเน่านี่ค่อนข้างเยอะนะครับนะค่อนข้างเยอะ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้กับ การ ยกร่องนะครับยกร่องด้วยรถไถ สี่สิบเจ็ดแรงนะครับคูโบต้าอนันตพันธ์นะครับสี่สิบเจ็ดแรงนะครับ หนีมันเน่านะครับ โอเคครับคลิปนี้ฝากไว้ เพียง เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องตองแปดเกษตรกร เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ